One, two, three, four.
สวัสดีครับผม JSRMS มาพบกับช่องรถกระดาษ Fever กับรายการรถกระดาษทดลองครับผม วันนี้มาถึงคิวนะครับ รถกระดาษนะครับเป็น ผมเรียกว่าชื่อรุ่นของชื่อรุ่นนะครับของคันนี้ก็คือ Double C นะครับหรือ CC จะเรียกก็ได้ครับก็คือเรียกว่า Double C ดีกว่านะครับ Double C เลขนี้ดีกว่านะครับก็วันนี้ก็จะมาสอนนะครับอันนี้ก็คือว่ารถกระดาษนะครับแรกๆของผมนะครับเป็นสูตรรถกระดาษลำดับที่5นะครับอันนี้ เมื่อคลิปที่แล้วคือสูตรลำดับที่4อันนี้ครับคือสูตรลำดับที่5นะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็สิ้นคิดพอสมควรนะการคิดสูตรรถกระดาษตอนนั้นนะครับก็ผมก็ไม่คิดว่าคนจะสนใจสักขนาดนี้นะครับน้องๆจะสนใจขนาดนี้ก็ ผมก็เลย เปิดเผยมาเรื่อยๆลองดูว่าน้องเขาสนใจรุ่นไหนค่อยมาสอนทำนะครับก็เป็นอย่างที่ ผมวางเอาไว้ก็น้องๆคือสนใจคลิป สูตรนั้นก็ผมก็จะมาสอนนะครับแต่ว่า ผมก็จะมาสอนเรื่อยๆนะครับคือเปิดเผยบางทีรุ่นที่น้องครับก็ยังไม่เคยเห็นก็มีนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรานะครับมาพับกันเลยดีกว่านะครับ Double C นะครับสูตรลำดับที่5ของผมนะครับก็เริ่มผมจะเริ่มพับเลยนะ โอเคนะครับเป็นอันเสร็จนะครับดู ก็เป็นแบบนี้นะครับ double C นะครับอ๋ออันนี้เป๋หน่อยหนึ่ง โอเคชิดละ double C นะครับก็รุ่นครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือดัดแปลงมาจากนะครับLV หรือ2หัวนั่นเองครับดัดแปลงมาจาก2หัวแค่นี้ครับง่ายไหม ง่ายนะครับก็ถ้าเราจะไปพับแบบนู่นพับแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่จะ มาอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็กลายเป็นอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะครับเอา เจอดีเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวอุ้ยดิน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 เราครับก็ไประบายสี กันเลยครับผม เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็สีค่อนข้างที่จะ มั่วตัวนิดหนึ่งครับ ก็ เดี๋ยวเรานะครับก็จะเอาคันนี้นะครับไปเป่าดูนะครับว่ามันจะไกลนะครับ สักกี่เมตร นะครับ มาดูกันครับว่ารถคันนี้นะครับจะเป่าได้กี่เมตรครับ ตกนะครับ โอเค มันตรงนี้ครับก็อยู่ที่นะครับ6 เมตร 41ก็ ตกตรงนี้นะครับ 16.5 เซนนะครับรวมกับ6 เมตร 6 เมตร 41 เป็น6 เมตร 57.5 ครับ